เพิ่งเสร็จเพิ่งเสร็จ เร่งจนควนดำ มันสิคำก่อนย่านบ่แล้ว ลงผ่านพวนผ่านสับ นี่ มุนดีปานยังยามเขาปลูกมันก็ปลูกง่าย ขึ้นน้ำ แปลงนี้รู้สึกว่า จะเจ็ดไร่ ผ่านสับอันนี้ แต่ว่าก็ดีอยู่ มุนอุ้ยปุ้ย บาดนี้ คำที่บ่ดีมันก็คือ คือตัวนี้เนี่ยมันแอนนั่น ตัวนี้มันแอนมันมันรับน้ำหนักเวลาไอ้ของแขนกลาง ดึงไปจังซี้มันรับน้ำหนักมันเหล็กมันเป็นเหล็ก อ่อน มันต้อง เอาไปดัดคืนใหม่แล้วก็เสริมเหล็ก คือจุดอ่อนนะแต่ว่าก็ สับดี ผ่านยี่สิบสี่ นี่ผ่านยี่สิบสี่ มองออกลอก <laughs> มองออกลอก <laughs> ฝุ่นฝนบ่ตกจักเสียพี่น้องไถลัดฝน นี่จักสิเป็น มันสิได้ ให้ ปลูกบ่แต่ว่าแต่ว่าอากาศมันมันทรงครึมๆอยู่ดิ ห่วยถ้ามันฝนตกก็ เออ สิได้ซื้อเหล้าสู่หมู่กินพู้นแหล้ว สิได้ปลูก ครับ ช่องเกษตรดงลาน มุนมุนดีดีนี่ เพราะว่าผาน สับ ผานยี่สิบสี่ ค่ำแล้วดินี่ค่ำแล้ว ตะเวนตกดินเรารู้สึกที่หกหกโมงยี่สิบนาทีณขณะนี้ ของเพิ่นมีน้ำเบิดนะ มีสระน้ำมี บาดาลอันนี้บ่มีเนี่ย <laughs> ดวงเอา คลิปหน้าพบ พ้อกันใหม่เด้อ